สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับ War Free Observe ทุกวันศุกร์ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอิน ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทาง ท่านผู้ชมครับ แค่สามสัปดาห์ที่ทรัมป์ ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี โอ้โหก่อนหน้านี้ทุกคนจับตาว่าโลก จะคลี่คลายสถานการณ์ลงเพราะทรัมป์บอกว่าโอ้จะหยุดสงครามรัสเซียยูเครน ภายในหนึ่งวัน นะครับ แต่ปรากฏว่า ถึงเวลานี้นะครับ เหมือนกับ เป็นคนบ้า จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของยิว นะที่บีบลงมา หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ ตะวันออกกลางทรัมป์ประกาศสนับสนุนอิสราเอล สุดขีด ประกาศจะยึดกาซา ขนาดเลขาธิการ ยู เอ็น ต้องออกมาทักท้วง ส่วนทางด้าน ยูเครน นะครับ ก็เข้าไปหนุนเต็มที่ แลกกับแร่มูลค่ามหาศาลถึง สามแสนล้าน ยูเครนก็ได้ใจแหละครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็โจมตีรัสเซีย อย่างหนักหน่วงรวมทั้งการเข้าไปก่อวินาศกรรม รัสเซียเนี่ยนะครับ สัปดาห์เดียวตอบโต้กลับ ยิงขีปนาวุธถึง สองพัน กว่าครั้ง ร้อนแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ ครับอาราบิก้าเบต้าบีครับ กาแฟเพื่อสุขภาพและการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ผมเนี่ยชอบเล่นกอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจมันเป็นกีฬากลางแจ้งได้ใช้ความคิดใช้สมาธิใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจอุปสรรคอันหนึ่งนะครับที่กลัวมาโดยตลอด ก็คือการปวดเข่าตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องใช้เข่าจะมีอาการอยู่เรื่อยเนี่ยต้องใส่สนับเข่าเนี่ยนะป้องกันนะหลังจากได้กิน Cal-D ทรี Plus เค ทู เป็นคอลลาเจนที่ลูกสาวผมซึ่งก็ตีกอล์ฟเหมือนกันเห็นพ่อปวดเข่าก็ไปร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคิดค้น Cal-D ทรี Plus เค ทู ออกมาหลังจากกินไปห้าวันนะครับอาการดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่เอามาเรียนกับแฟนๆของสถาบันทิศทางไทยแฟนๆของสนธิญาณนะครับเป็นสินค้าที่ได้ใช้จริงและได้ผลจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก ที แอล by TSUYOI หนึ่งกล่องบรรจุ ยี่สิบ แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
กลับเข้าสู่รายการครับ ไม่เสียเวลาพบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินเลยครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
เป็นไงครับทรัมป์เนี่ยโอ้โหมัน เกินจะบรรยายจริงๆความหมาย
คือผมก็เรียกว่าท่านก็ป่วนโลกพอสมควรนะ คือตอนนี้โลกเราก็ปั่นป่วนนะครับปั่นป่วนพอสมควรนะครับ เริ่มจากแต่ละเรื่องที่ทำมาท่านก็ค่อนข้างจะเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะ สร้างความ สะเทือนโลกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัดเงินช่วยเหลือขององค์การ การพัฒนาระหว่างประเทศนะซึ่ง ทั่วโลกก็ได้ก็ก็ก็พวกนี้ก็หวาดวิตกนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ลดบุคลากรของ ซี ไอ เอ ทั้งโลกเลยนะครับล่าสุดก็จะขึ้นกำแพงภาษีกับจีนแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จะสู้กันแล้วนะครับ แล้วการไล่ผู้อพยพนะซึ่ง ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็มีกันหลายล้านคนนะครับตอนนี้ก็จะได้ข่าวว่าจะเปิดคุกโกตานาโม นะครับอีกแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายคือว่าก็จะมาเอาใจอีลอน มัสก์เต็มที่เลยก็จะปลดพนักงานของราชการส่วนต่างๆของประเทศเนี่ยสองล้านคนนะแล้วจะไปใช้ เอ ไอ แทน ก็เลยตอนนี้ก่อให้เกิดการประท้วง เริ่มจะประท้วงใหญ่ทั่วสหรัฐอันนี้ต้องจับตาดูนะครับ ถ้าประท้วงบานปลายไปนี่ผมว่า เป็นหนามยอกที่ ที่ที่หนักหน่วงพอสมควรนะครับ ผมผมมองมาถึงไกลนะว่าถ้าประท้วงหนักๆเนี่ยจะเกิดสงครามกลางเมืองหรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้มองในแง่ร้ายนะครับ
ครับ
เพราะว่า คือต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าธรรมชาติของคนในธรรมชาติของการแก้ปัญหาการการต่อสู้นะครับ เมื่อโดนกระทบแรงทำแรงก็การตอบโต้ก็ต้องแรงเป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปนะครับ
แล้วที่ประกาศว่าจะยึดกาซานี่แหละครับ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับ โดยเฉพาะ คือตอนแรกท่านก็ท่านก็เสนอแนวที่ว่าจะช่วยจะช่วย นักชาวปาเลสไตน์นะครับที่อยู่ที่กาซาเห็นว่าสภาพของพื้นที่ก็ถูกทำลายไปมากเรียกว่าต้องฟื้นฟูกันนะถึงขนาดว่าจะสร้างเป็นรีสอร์ทที่พักตากอากาศที่ดีของเมดิเตอร์เรเนียนแต่ว่า หลังจากที่ท่านได้ เสนอแนวคิดไปก็โอ้โหทั่วโลกก็ต่อต้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งอังกฤษนะครับ อังกฤษก็ไม่พอใจเยอรมันก็ไม่พอใจ ซาอุซึ่งปกติแล้วก็จะนิ่มนะไม่ค่อยได้ ไปเข้าข้างอะไรมากมายก็ประกาศเลยว่าต้องตั้งรัฐปาเลสไตน์และไม่ยอมเด็ดขาด และที่สำคัญก็คือว่า มิตรภาพที่ดีอย่างอียิปต์ก็ดีจอร์แดนก็ดีนะครับซึ่งทางทางก็เสนอว่าต้องอพยพชาวปาเลสไตน์ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ที่ประเทศเหล่านี้นะครับก็ไม่พอใจหนักเข้าไปขึ้นก็เท่าว่าตอนนี้ก็เท่าว่าทรัมป์เนี่ยกำลังจะผลักโลกอาหรับให้ไปอยู่กับจีนมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเรื่องกาซาท่านคงไม่ถอยนะครับแต่ว่าท่านจะมีรูปแบบอย่างนั้นก็ต้องติดตามมันต่อไปเพราะว่าตอนนี้ท่านเนทันยาฮูก็เดินทางไปเยือนที่สหรัฐแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกของโลกเป็นของผู้นำในระดับประเทศนานาชาติครับที่ไปพบกับท่านทรัมป์นะครับ ซึ่งท่านก็พูดง่ายๆว่าเหมือนก็จะเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างอย่างแน่นแฟ้นมากกว่ายุคไบเดนเนี่ยนะครับอันนี้ ก็ต้องก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ
เขาประกาศสนับสนุนเงินในการช่วยอิสราเอลไปเท่าไหร่นะครับท่านครับ
โอ้ เพิ่มมาอีกพันล้านเหรียญนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ให้ ใช้ระเบิดบิ๊กบอมขนาด สองพัน ปอนด์ได้นะครับอันนี้ แล้วก็ยังมีข่าวล่าสุดออกมาซึ่งผมผมก็ตกใจนะครับเห็นก็ คือบอกว่า ถ้าท่านถูกลอบสังหารก็คงจะมาจากอิหร่านนะครับท่านก็พูดอย่างนี้เลยนะ ก็ขอให้โจมตีอิหร่านทันทีทีนี้ ซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับ ก็ อันนี้ผมคิดว่าเป็นธรรมชาติของการต่อสู้นะครับเมื่อท่านทำแรงก็ต้องถูกตอบโต้แรงนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำให้มิตรภาพเพื่อนๆของสหรัฐ ที่ว่าเคยร่วมร่วมไม้ร่วมมือกันมาได้เนี่ยก็เริ่มที่จะ มีความไม่มั่นใจในสหรัฐมากขึ้นนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าวิตกนะครับเพราะการว่าตอนนี้ดีกรีของเรื่องอำนาจต่างๆของสหรัฐนี่ ที่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนี่ ถ้ายังดำเนินนโยบายเช่นนี้ต่อไปผมว่ามันจะเป็นการลดทอนความเป็นมหาอำนาจลงลงไปอีกอีกมากเลยทีเดียวนะครับแล้วจีน จีนกับรัสเซียจะโดดเด่นมากที่สุดเลยนะครับตอนนี้
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเป็นเรื่องจริงครับ
ที่ทรัมป์ประกาศว่าเอ๊ะถ้าตัวเองถูกลอบสังหารให้โจมตีอิหร่านเลยและอิหร่านล่ะครับตอนนี้ท่าทีเป็นยังไงเตรียมตัวยังไง
คือ อิหร่านตอนนี้ไม่มีไม่มีไม่ได้แสดงอะไรมากเพียงแต่ประกาศเลยว่าถ้าถูกโจมตีจะเปิดสงครามเต็มรูปแบบทันทีนะครับ ก็สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าระยะนี้อิหร่านก็ได้โชว์อาวุธต่างๆที่ผลิตขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลแล้วก็เครื่องกำลังทางเรือเพิ่มอะไรต่างๆมากมายคือพร้อมรบนะครับพร้อมรบทุกมิติทั้งบกเรืออากาศ แล้วรัสเซียก็ต้องช่วยเต็มที่นะครับอันนี้ซึ่ง เรียกว่าถ้ารบกันเมื่อไหร่แล้วก็ ผมทายเลยนะครับว่า ไม่มีทางที่สหรัฐจะชนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์ไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้เชียร์อิหร่านหรือไม่ได้เชียร์สหรัฐครับเพราะโดยในแง่ปัจจัยต่างๆกลุ่มต่างๆตอนนี้ยอมพักรบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะครับถูกกดดันสองก็โอเคพักรบก็ดี แต่พักรบนี่ก็ไม่ได้พักการสะสมอาวุธนะครับ อาวุธยังพัฒนายังส่งเสริมกันอยู่แล้วก็ยังพร้อมมาตอบโต้กันอยู่คือ ทุกกลุ่มทุกฝ่ายตอนนี้ไม่ไม่ได้กลัวอิสราเอลแล้วก็ไม่ได้กลัวสหรัฐนะครับอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้กลัว ดูจากการให้สัมภาษณ์หรือว่าดูจากการแถลงต่างๆเนี่ยก็มีความมั่นใจ ที่รับมือไหวและสู้ได้อันนี้ ผมพูดอย่างกลางๆก็ไม่ไม่ได้เชียร์ใครนะครับ
อ่ะ แล้วไปทาง ยูเครน รัสเซียล่ะครับตอนนี้โอ้โห ทั้งสองฝ่ายเนี่ยปฏิบัติการทางการทหารกันอย่างหนักหน่วงเห็นว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียถล่มยูเครน ไปถึง สองพัน กว่าครั้ง
ใช่ครับเซเลนสกี้บอกว่ายิงมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งแต่ตอนนี้ สองสามวันนี้เพิ่มไปอีกประมาณ สี่ห้าร้อย ครั้งเพราะฉะนั้นก็เกิน สองพัน แล้วครับ
ครับผม
เป็นสงครามโดรนโดยเฉพาะนะครับที่ทั้งสองฝ่ายนี้ได้เปิดฉากโจมตีกันอย่างหนักเหตุผลว่าตอนนี้ทางรัสเซียก็รู้ได้ว่ายูเครนกำลังกำลังหนึ่งกำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับแล้วก็ทางสหรัฐก็กำลังแค่ว่ากำลังจะปรับกลยุทธ์ในการจะช่วยอิสราเอล โดยเฉพาะที่หลายฝ่ายคาดว่ายังไงสหรัฐก็ต้องไม่ช่วยอิสราเอลต้องหาทางสงบสงครามที่ยูเครนให้ได้ อันนี้ผมว่าขอให้เลิกฝันไปเลยครับ ทำไมถึงว่าเลิกฝันไม่ได้เพราะว่าล่าสุดสหรัฐก็บอกแล้วว่าอยากได้แร่สำคัญสำคัญที่ซึ่งยูเครนมีมากนี่นะครับ อยากได้คือจะไม่ช่วยเปล่าถ้าช่วยแต่วันนี้ก็ขอแร่บ้างนะครับซึ่งเราก็คาดการณ์ได้เลยว่าทางยูเครนก็ต้องยอมนะครับก็ต้องยอมเพราะว่าเงินทางรัฐก็ทุ่มมาเยอะโอ้โห เป็นหลายแสนล้านดอลลาร์เพราะฉะนั้นก็เมื่อยอมก็ ถ้ายอมก็ทางนั้นก็ช่วยช่วยต่อไปนะครับแล้ว ที่มีข่าวว่าจะมีการเจรจาในการต่างๆนั้น การเจรจาเนี่ยถือว่าเป็นการเข้าเป็นการสร้างภาพหรือเป็นการหาความสงบแต่ว่าทางรัสเซียไม่ยอมนะครับ
ครับ
รัสเซียก็ตั้งไม่ยอมที่จะเสียดินแดนที่ที่ยึดไปนะครับและตอนนี้รัสเซียก็ปรับกลยุทธ์ต่างๆต่อสู้นาโต้ก็ไม่ยอมที่จะให้รัสเซียนี่ ยึดยูเครนได้นะครับและที่สำคัญคือทางเซเลนสกี้เองนั้นก็ประกาศเลยครับว่า ถ้าจะเจรจานะ กับรัสเซียนะต้องมีผู้แทนจากยุโรปจากอเมริกาจากรัสเซียและก็ฝ่ายยูเครนเนี่ยเข้าเจรจาด้วยจะมาเจรฝ่ายเจรจาฝ่ายเดียวฝ่ายเดียวไม่ได้ และที่สำคัญก็คือว่า สหรัฐจะมาสั่งสั่งอย่างโน้นอย่างนี้สั่งมาให้เจรจาให้สั่งให้รัสเซียเจรจาให้กับยูเครนหรือว่าสั่งให้ยูเครนเจรจากับรัสเซียนี่ ทำไม่ได้หรอกครับ ก็แค่สั่งดำเนินนโยบายในประเทศตอนนี้ก็ยังเกิดการปั่นป่วนแล้วซึ่งเราต้องติดตามมันต่อไปเพราะนั้น ปัญหาตอนนี้เขาเรียกว่าก่อเชื้อปะทุความขัดแย้งใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งจะรุนแรงกว่าเก่านะครับ
ครับ แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ โอกาสนะครับที่ทั้งสองฝ่าย จะรบกันแรง มากยิ่งขึ้นไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ย มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยปรับฐานยิงนิวเคลียร์ หันหน้าไปยุโรปเรียกว่าเต็มกำลังเลยข่าวนี้จริงหรือไม่จริงครับท่าน
คือรัสเซียเนี่ย คือเป็นที่น่าสังเกตอย่างนะครับว่ารัสเซียที่ปรับฐานนิวเคลียร์ เป็นนิวเคลียร์เคลื่อนที่นะไม่ไม่นิวเคลียร์เคลื่อนที่นะครับก็ ส่งไปตลอดตลอดแนวนะครับโดยเฉพาะตรงโซนเหนือนะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่ารัสเซียก็ธรรมดาก็ต้องคือเปลี่ยนฤดูก็ต้องก็ต้องปรับทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ประกาศให้ทราบเลยว่า พร้อมจะสู้นะครับคือเรื่องสงครามนิวเคลียร์เนี่ยหรือการอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็ต้องยอมรับกันอย่างนะครับว่าตลอดระยะเวลาการสงครามที่ยูเครนซึ่งจะขึ้นปีที่สี่นี่นะครับ มีการปรับมาตลอดแล้วก็อีกอย่างนะคือว่า ล่าสุดเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก่อนทรัมป์จะมานะก็ ก็ ทางสหรัฐก็ไปประจำการขีหัวรบนิวเคลียร์ที่ยุโรปก็หนึ่งร้อยห้าสิบลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง รัสเซียก็ต้องปรับบ้างนะครับปรับทั้งที่ที่รัสเซียแล้วก็แล้วก็ที่เบลารุสด้วยนะครับ ซึ่งก็พร้อมรบนะพูดง่ายๆตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็พร้อมรบซึ่งผมก็แต่สงครามที่ยูเครนนะครับเราขอฟันธงและให้บทสรุปง่ายๆนะครับว่า สงบชั่วคราวแต่รบกันต่อไป
อืม
เจรจาไม่มีทางครับ
ครับ
ไม่มีทางเหตุผลว่าเป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะยอมยกประเทศให้ให้กับรัสเซีย แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่ว่า รัสเซียจะยึดยูเครนได้ทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่มีใครยอมนะครับเต็มที่ก็คือว่าพักชั่วคราว คือและยิ่งอ่าเขาเรียกว่าทางสหรัฐเผยแถว่าขอแร่จากยูเครนมาเนี่ยมันเพราะตอนนี้สหรัฐก็ต้องพึ่งแร่สำคัญสำคัญจากจากจีนใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ก็ลบลบเศรษฐกิจขั้นต้นเริ่มจะรบกับจีนแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องหาทางที่จะไปหาแร่ชดชดชดเชยจากที่ต่างๆกันมา ก็ต้องมองที่ยูเครนเป็นอันดับแรกเพราะยูเครนต้องยอมรับเนี่ยว่ามีแร่สำคัญ คือแร่ที่ขาดแคลนแร่สำคัญสำคัญที่ใช้ในการผลิตด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่นะที่ยูเครนมีหมดเลยนะครับลองไปก็คือจีนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่รัสเซีย นะครับ แต่ที่อยู่อีกที่หนึ่งก็คือกรีนแลนด์นะครับอย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามนะครับทรัมป์นี่ท่านท่านลึกซึ้งฉลาดพอสมควรนะครับ
กลับมาฝั่ง ตะวันออกนะครับทะเลจีนใต้จีนกับไต้หวัน อันนี้ก็เป็นตัวที่จะไปเสริมสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาหรือไม่ครับเพราะ ตอนนี้นะจีนโอ้โหเคลื่อนกำลังก็ไปล้อมเกาะไต้หวันทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยนะไอ้นี่ผมสงสัยจริงๆเพราะว่าทรัมป์เนี่ยนะก็ประกาศเรื่องขึ้นภาษีกับไต้หวันด้วย
ครับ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 ใช่ครับ
แล้วไต้หวันเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะ เรียกว่ามีท่าทีที่ผ่อนคลายลงกับจีนโอ้โหแต่เหมือนกับ จีนยังส่ง กองเรือรบนะไปล้อม เกาะไต้หวันอย่างเต็มที่มันมันบ่งบอกถึงอะไรครับ
คือ สหรัฐนี่นะฮะโดยโดยธรรมชาติเนี่ยเขาก็ต้องทุ่มไปทางยุโรปนะทางยุโรปกับทางอิสราเอลมากนะครับ ทางเอเชียก็คงก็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 คงไม่เท่าไหร่นะครับอย่างแรกเต็มที่ก็จะให้พันธมิตรที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้และก็ออสเตรเลียอาเซียนเนี่ย ยุคทรัมป์เนี่ยอาจก็อาจจะลดมองข้ามลงไปอันอันนี้อันนี้ผมคาดการณ์มาอย่างนั้นครับ ทีนี้ตอนนี้ในเมื่อสหรัฐเองมีปัญหาการเมืองต่างๆ และก็หลายๆหลายๆมิติในทางเศรษฐกิจการเมืองและเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยซึ่งทุกท่านทราบดีนี่นะครับ
ครับ
ก็ทำให้จีนได้โอกาสนะครับ ที่จะแผ่อิทธิพลไปมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งกองเรือเข้าไป จะใช้คำว่าล้อมก็ก็ตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมที่ไต้หวันนี่ทีนี้ว่าการส่งกองเรือครั้งนี้เนี่ยเป็นการเป็นการส่งกองเรือที่ที่น่าคิดที่น่าติดตามคือว่ามีการวางไว้สามสามระยะหรือว่าสามชั้นด้วยกันนะครับ
ครับ
ชั้นแรกคือ ล้อมเกาะไต้หวันก่อนนะครับ พร้อมยึด ชั้นสองคือว่ากระจายไปที่ทางแปซิฟิกนะครับ เพื่อป้องกันการช่วยเหลือ อันนี้น่าคิดว่าซึ่งจีนไม่เคยทำนะครับเต็มที่ก็คือซ้อมรบกับรัสเซียแล้วกลับซ้อมรบกับรัสเซียแล้วกลับ
อ่า
แต่ครั้งนี้วางกองเรือในสามชั้นนะครับ
ครับ
น่าคิดมากนะน่าคิดมากครับ ซึ่งข่าวก็มีบ้างแต่แต่ว่าไม่มากนะครับ แต่เท่าที่ติดตามมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าถ้า จะยึดไต้หวันตอนนี้ทรัมป์จะกล้าทุ่มมาช่วยไหม
อืม
ต้องถามแค่นี้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมคาดการณ์มานะครับ
ครับ
ทรัมป์จะกล้าทุ่มมาช่วยไหม นะครับ โอ้เป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆครับ
ก็ขอซ้ำคำถามนะครับท่านครับที่ความจริงไต้หวันเขามีท่าทีที่ อ่อนลงนะประธานาธิบดีไต้หวันก็บอกว่าเออ อาจจะต้องคุยกับจีนเนี่ยเพราะโดนกำแพงภาษีจากสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่จีนก็เหมือนกับว่าเอ๊ะยังรุกหนักอยู่เพราะอะไรฮะ
ก็อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับเป็นเรื่องชั่วคราวคือเนี่ยเศรษฐกิจก็คุยกันไปก็เป็นธรรมดาเหมือนไทยแล้วก็ต้องต้องพยายามไปเจรจากับทางรัฐอันนั้นเป็นเป็นเรื่องเพื่อเพื่อความอยู่รอดนะครับแต่ว่า ด้านการทหารไม่ เป็นเป็นคนละส่วนกันนะครับ จีนก็มองเศรษฐกิจคือเศรษฐกิจความมั่นคงก็ก็ความมั่นคงนะครับเขามองไต้หวันเป็นด่านแรกเป็นเหมือนว่าเป็นประตูหน้าบ้านที่ที่จะต้องรักษาได้ ควบคุมไว้ให้ได้และทางสหรัฐเองก็ไม่ได้ว่าจะหยุดการช่วยเหลือไต้หวันไต้หวันก็ยังซื้ออาวุธอยู่นะครับ
อ๋อครับผม
ยังซื้ออาวุธยังยังสั่งอาวุธอยู่งบประมาณทหารก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือแค่ว่า
ครับ
เป็นปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งทั่วโลกกำลังเจอจาก ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐด้านเศรษฐกิจไทยแล้วก็เจอนะครับตอนนี้ทองก็ขึ้นราคาทองขึ้นราคาจะห้าหมื่นแล้วครับซึ่งผมเคยบอกว่าสักประมาณสัก
ครับ
สามสี่เดือนที่แล้วนะครับว่ายังไงทองทั้งโลกนี้นะครับต้องถึงบาทละหกหมื่น
ครับผม
นะถึงบาทละหกหมื่นผมผมพูดมานานแล้วนะครับไม่มีใครเชื่อนะผมหาว่าผมพูดเพ้อเจ้อ บาทละหกหมื่นถึงแน่นอนแต่มากกว่านี้ไม่แน่นอนตอนนี้จะห้าหมื่นแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไต้หวันก็คือว่า เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ผู้นำเขาต้องต้องแก้ไขนะครับแต่ว่าในด้านความมั่นคงการทหารนี่ทุกคนยังเครื่องหมายเหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
ไทยล่ะครับ เป็นไงสถานการณ์ทั้งโลกมันระอุขึ้น
โอ
ท่านม้องประเทศเรายังไงตอนนี้
ครับผมก็ อะไรก็ก่อนที่ผมจะนำผมก็อยากเสนอว่า ปัญหาของประเทศเราเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เรื่อง call center แรงต่างหรือว่าระบบ พนันออนไลน์เรื่อง ใต้ดินเงินเราสูญเสียไปปีละเป็นแสนล้านนะครับยุคลุงตู่นี่ปราบมาเหลือไม่กี่ไม่ไม่กี่หมื่นล้านตอนนี้ยอดความเสียหายของประเทศเราก็ตกประมาณหกเจ็ดหมื่นล้านถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับ
ก็ผมเอาใจช่วยรัฐบาลแล้วก็ไปที่น่าสังเกตอย่างนะครับว่าเรามีผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเยือนเมืองไทยทุกไทยก็ตื่นเต้นนะ หลายคนก็มองว่าเออไทยเราโดนจีนบีบหรือเปล่าช่วยหรือเปล่าอันนี้ผมผมก็ยังไม่พูดวิจารณ์อะไรมากมายนะครับแต่ก็อยากจะเรียนนะครับว่าด้านการทหารนะครับตอนนี้สหรัฐก็ มาพักรบที่พัทยาแล้วก็กำลังจะเคลื่อนกลับไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ หลายๆประเทศนะครับ ในอาเซียนเรานะครับได้แสดงบทบาทอย่างเต็มที่ที่ไม่พอใจสหรัฐนะครับที่ จะยึดฉนวนกาซาหรือว่าจะอพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซานะซึ่งผมยังไม่ถึงว่าประเทศใดเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราต้องมองไปหลายมิติหลายขั้นนะครับ จะมามองแค่ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้แล้วผมก็อยากจะเรียนว่าความมั่นคงการเสริมสร้างอาวุธนี่ยัง ยัง ยังลดไม่ได้นะครับผมก็เป็นห่วงมากนะครับ
ครับ
เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะเรียนนะครับว่า สัจธรรมของประเทศเรานะครับว่ายามใดก็ตามครับที่เรามองข้ามปัญหาเศรษฐกิจในด้านการเกษตรนะครับ ทุกอย่างก็จะก้าวหน้าตอนนี้ทุกคนก็บ่นแล้วนะครับว่า เงินที่แจกมาก็พอได้บ้างแต่อะไรมันก็ยังไม่กระเตื้องนะครับ
หมดแล้ว
ร้านค้าก็เงียบเหงาอะไรก็เงียบเหงามันมันยังซบๆเซาๆอยู่ ปัจจัยพื้นฐานก็มาจากเกษตรกรยังไม่รวยยังไม่มีตังค์นะครับพูดง่ายๆนะครับ
ครับผม
รัฐบาลต้องหาทางทุ่มเททำไงจะให้เกษตรกรเนี่ยมีขายข้าวได้ราคาดีก็อะไรต่างๆให้มัน ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นเองป้องกันสินค้าจากจีนมาทุ่มยังไงเนี่ย ถ้าทำเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ทุกอย่างจะเริ่มตาปากได้หมดอันนี้ผมก็ขอพูดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยมันชัดเจนขึ้น
ครับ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 
นะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ของโลกนะร้อนขึ้นทุกจุดนะ ใครที่คาดการณ์ว่าทรัมป์มานะโอ้โลกจะค่อยๆสงบเย็นลงไม่ใช่ละครับ เหมือนกับ มาจุดไฟสงครามให้ร้อนแรงขึ้น พวกเราท่านทั้งหลาย ต้อง เตรียมตัว เตรียมใจ การเตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยครับ มันไม่ใช่ ปล่อยเฉยๆ นะครับ ผมคิดว่า ต้องนะ เตรียมเรื่องในครอบครัวให้พร้อมรวมทั้งนะครับ ส่งเสียงไปถึงรัฐบาลไทยนะ ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับ ที่จะมียุทธศาสตร์เตรียมการตั้งรับกับวิกฤตโลกที่จะเกิดขึ้น สำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่วยกันแชร์ช่วยกันซื้อของบริจาค เพื่อให้เรา ยืนอยู่ได้ในการทำงาน เพื่อประเทศชาติ และประชาชน ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ